กราบสบายดีนะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lifestyle With Thanongsack นะอยู่กับข้าพเจ้าธนงศักดิ์เช่นเก่าเช่นเคยนะก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกสุทุกคนว่าจะเป็นพี่น้องอยู่ทางเมืองลาวเมืองไทยและก็อยู่ต่างประเทศนะทุกคนเนาะเป็นได้สบายดีบ่สภาพอากาศอยู่ทางประเทศไทยเป็นได้ทุกคน อากาศร้อนบ่เนาะซึ่งว่าอยู่สปปลาวเนาะนครหลวงพระบางเนาะนครหลวงเวียงจันทน์อากาศร้อนหลายทุกคน พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะอ่าในใดก็ตามนะทุกคนออกไปข้างนอกก็ใส่แมสนะทุกคนเนาะรักษาสุขภาพหมดทุกสุทุกคนเนาะสำหรับพี่ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ทุกคนยังบ่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe นะทุกคนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าพเจ้านั่นเองนั่นคนสว่าข้าพเจ้าไปเห็นคลิปหนึ่งนะทุกคนสว่ามื้อนี้เราจะมาเว้ากันนะเพราะว่าคนติเอ่อคนญี่ปุ่นตะลึงนะฮะช่างไทยฝีมือขั้นเทพนะฮะซุบชีวิตซากรถไฟเก่านะฮะกลายเป็นรถไฟสุดหรูนะคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นนะทุกคนมื้อนี้เราจะมาฟังอ่าความคิดเห็นของคนญี่ปุ่นเนาะว่าเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดต่อกับคนไทยนะทุกคนเนาะเพราะว่าอ่าข้าพเจ้าก็เคย react คลิปเกี่ยวกับรถไฟมาก่อนหน้านี้แล้วนะทุกคนเนาะแล้วท้ายคลิปเนาะเราจะมาอ่านคอมเมนต์เนาะของพี่ๆคนไทยนะทุกคนว่าเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดนั่นเองนะทุกคนเนาะซึ่งว่าคลิปมื้อนี้เนาะเราจะเบิ่งนะทุกคนเป็นคลิปจากช่อง C Comment นะทุกคนถ้าทุกคนจะเบิ่งคลิปเต็มๆเนาะข้าพเจ้าจะปักหมุดอยู่คลิปเนาะก่อนอื่นก็ขออนุญาตเจ้าของช่องเนาะทุกคนเนาะแล้วทุกคนใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วทุกคนไปเที่ยวไปหลิ้นไสบ่ทุกคนซึ่งว่าอยู่บ้านเฮาเนาะอากาศร้อนจังซี่ก็เหมาะสำหรับการหลิ้นปีใหม่ทุกคนแต่ว่าก็เห็นอ่าอยู่ตามเขตนอกหรือว่าในตัวเมืองเขาก็เริ่มหลิ้นปีใหม่แล้วทุกคนบ่ฮู้ว่าอยู่ประเทศไทยเริ่มแล้วบ่เนาะแล้วก็สุขสันต์วันปีใหม่นะทุกคนหรือว่าสุขสันต์วันสงกรานต์เนาะอยู่ไทยอยู่ลาวก็มีคล้ายๆกันนะทุกคนเนาะซึ่งว่าเป็นฮีตคองประเพณีที่แบบว่าอยู่ประเทศไทยเนาะปีใหม่หรือว่าสงกรานต์นะทุกคนขึ้นเป็นอ่าวัฒนธรรมที่จับต้องบ่ได้เนาะก็คืออ่าขึ้นยูเนสโกแล้วนะทุกคนเนาะก็ก็เป็นของประเทศไทยนะทุกคนเนาะและพี่ๆไปหลิ้นไสแหน่ทุกคนถ้าว่าไปหลิ้นหรือไปเที่ยวไสสามารถคอมเมนต์อยู่ลุ่มคลิปข้าพเจ้าเนาะข้าพเจ้าคือสิบ่ได้ไปหลิ้นไสเนาะปีนี้เนาะเพราะว่าคายามนะทุกคนเนาะก็อาจจะติดอ่าอยู่นี่เนาะก็จะบ่ได้กลับบ้านจังซี่นะเนาะทุกคนกลับมาที่หัวข้อที่เราจะเว้านะทุกคนเนาะซึ่งว่าเราจะเว้าเกี่ยวกับรถเนาะหรือว่าการคมนาคมนะทุกคนเนาะซึ่งว่าอยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นให้ความสำคัญหลายเกี่ยวกับการคมนาคมนั่นเองนะทุกคนเนาะก็คือการเดินทางเนาะบ่ว่าจะเป็นเส้นทางเนาะก็คือพื้นฐานโครงหลักเนาะทุกคนเนาะก็คือเส้นทางจังซี่นะถ้าว่าเส้นทางดีเนาะการเดินทางหรือว่าการคมนาคมก็สะดวกสบายจังซี่นะทุกคนเนาะเฮ็ดให้การสัญจรเนาะไปมาหาสู่กันไวขึ้นเนาะลดประหยัดเวลาหลายขึ้นเนาะสองลดผ่อนการเกิดอุบัติเหตุจังซี่นะทุกคนเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญหลายเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่า อยู่ประเทศไทยเนาะณปัจจุบันนี้เพิ่นกำลังก่อสร้างเส้นทางรถไฟเนาะทุกคนเนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นเส้นทางรถไฟอ่า High Speed Train เนาะก็คือเส้นรถรถไฟความเร็วสูงเนาะสองก็คืออยู่ในกรุงเทพมหานครเนาะเพิ่นจะมีรถไฟฟ้าเนาะทุกคนเนาะก็เชื่อมโยงกันเนาะอ่าเฮ็ดให้การเดินทางในกรุงเทพสะดวกสบายเนาะทุกคนเนาะสำหรับคนใดที่ไปใหม่เนาะทุกคนอาจจะบ่ฮู้หยังเนาะอาจจะไปจ้างแท็กซี่หรือรถบัสเนาะก็จะเฮ็ดให้ล่าช้าเนาะทุกคนเนาะการที่เราขึ้นอ่า รถไฟฟ้าเนาะก็เฮ็ดให้สะดวกสบายเนาะเพราะว่ามันจะมีสถานีที่แต่ละจุดแต่ละจุดที่เป็นแลนด์มาร์คนะเราสามารถลงจุดใดก็ได้เนาะทุกคนเนาะตามตามความต้องการเลยเนาะซึ่งว่าเอ่อมีอ้ายเนาะที่เพิ่นไป train เอ่ออยู่ประเทศไทยนะทุกคนเนาะโดยเพิ่นได้ทุนพระเทพเนาะเพิ่นก็มาเพิ่นก็เล่าประสบการณ์เนาะการไปไทยของเพิ่นเนาะเพิ่นว่าโอ้คนไทยใจดีหลายเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เอ่อการเรียนการสอนของเพิ่นโอ้โฮพัฒนาไปไกลหลายเนาะทุกคนต่างจากบ้านเมืองเฮาซี้นะเนาะเพิ่นก็ได้ศึกษาร่ำเรียนเนาะอ่าหลายอย่างอยู่บ้านเพิ่นเนาะแล้วก็นำมาปรับใช้อยู่บ้านเฮาจั่งซี้นะทุกคนเป็นสิ่งที่ดีหลายเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะทุกคนเว้าหลายอย่าห่างนะทุกคนกลับมาอ่าที่ข้าพเจ้าเนาะซึ่งว่าที่เว้าไปในคลิปก่อนเนาะก็ยังบ่ทันรู้ผลเทื่อทุกคนว่าเออสิได้ไปแขวงใดเนาะทุกคนเนาะอ่าของประเทศไทยนะทุกคนถ้าได้ไปแบบชัดเจนแท้ๆเนาะจะแจ้งให้พี่ๆรู้อีกเทื่อหนึ่งนะทุกคนเนาะโอเคนะทุกคนเว้าหลายอย่าห่างเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะทุกคนสิว่าเป็นคลิปที่อ่าข้าพเจ้าอาจจะเคยออกมาเว้าแล้วเนาะอยู่ในหลายๆคลิปก่อนหน้านี้นะทุกคนเนาะซึ่งว่าเป็นคลิปเกี่ยวกับการอ่าที่แบบว่าประเทศญี่ปุ่นเนาะได้มอบรถไฟให้คนไทยเนาะแต่บ่คิดบ่เชื่อบ่ฝันว่าคนไทยสิเก่งขนาดนี้ทุกคนในการแปลเนาะแปลงร่างเนาะรถไฟเก่าที่ญี่ปุ่นให้เนาะเป็นเขาเอิ้นว่าใหม่เนาะทุกคนเนาะแบบงามเนาะทุกคนเนาะซึ่งว่าอินเดียก็ขอซื้อแต่ว่าญี่ปุ่นบ่ขายญ้อนว่าประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยมีอ่าสายไมตรีมิตรเนาะทุกคนที่มีความฮักแพงช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะก็คือ friendship เนาะอ่าบ่ว่าจะเป็นที่แบบญี่ปุ่นประสบภัยบ่มีไฟฟ้าเนาะคนไทยก็ให้จั่งซี้นะทุกคนเนาะแล้วก็ไทยประสบปัญหาเนาะญี่ปุ่นก็ช่วยเหลือเนาะใดก็ตามเนาะอ่าประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นเนาะก็ฮักแน่นแฟ้นเนาะทุกคนเนาะ
คนญี่ปุ่นตะลึง บริจาครถไฟเก่าให้ไทย แต่ไงคนไทยดันเปลี่ยนรถไฟเก่าเป็นรถไฟสุดหรู อวดโฉมอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วสำหรับรถไฟ เอส อาร์ ที Royal Blossom ขบวนแรกนะครับ ที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนั้นเขาได้รับไม้ต่อมาจากประเทศญี่ปุ่น ก่อนนำมาซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงให้ทันสมัย
ทุกคนโอ้โฮแบบรูปภาพทุกคนเห็นบ่เป็นเก้าอี้ที่แบบข้าพเจ้าคิดว่าน่าจะแพงพอสมควรแล้วก็นุ่มเนาะซึ่งบริเวณของรถไฟเนาะกว้างเนาะมีแอร์ติดเนาะทุกคนเนาะความสว่างของแสงไฟเนาะสว่างเนาะคักหลายเนาะทุกคนเนาะน่าจะเป็นชั้นเอ่อ First Class เนาะทุกคนเนาะชั้น First Class นี่นะแต่บ่มั่นใจว่าราคาเท่าใดเนาะแต่ว่าน่าจะมีแบบครบทุกอย่างเนาะว่าเป็นไฟชาร์จเนาะห้องน้ำสะอาดการบริการทุกอย่างเนาะโอ้โฮคักๆทุกคนเนาะคล้ายๆกับอันอยู่เครื่องบินเลยเนาะ
สำหรับรถไฟ เอส อาร์ ที Royal Blossom นั้นจากเดิมก็เป็นรถไฟของ เจ อาร์ Hokkaido Hamamatsu ซึ่ง
ทุกคนมักอีกอย่างหนึ่งคือการดีไซน์นะทุกคนเนาะเพิ่นเฮ็ดปิ่นปิ่นตั้งเข้าทางด้านประตูนะทุกคนเนาะสามารถชมวิวได้เลยเนาะคล้ายๆกับคาเฟทุกคนเนาะเวลาเราขี่รถไฟไปหั้นนะมีกาแฟเนาะเราก็นั่งจิบกาแฟหรือว่าเฮ็ดเวียกเนาะอ่าเฮ็ดเวียกหรือว่าเขาเอิ้นหยังเกาะนั่งคาคล้ายๆกับนั่งคาเฟแบบบ่เบื่อหั้นนะทุกคนเนาะคักหลายเนาะ ว้าว
ซึ่งทางญี่ปุ่นนั้นเขาก็บริจาครถไฟให้กับไทยจำนวน สิบ คัน แล้วก็ทำการซ่อมแซมปรับปรุงจนเสร็จเรียบร้อยแล้วจำนวน ห้า คัน สำหรับการปรับปรุงรถไฟเก่าจาก เจ อาร์ ฮอกไกโดนั้นก็ได้รับการปรับปรุง
ทุกคนแต่ละชั้นบ่คือกันเลยทุกคนเนาะส่วนว่าชั้นนี่จะมีสีอีกแบบหนึ่งน่าจะเป็น business class บ่ first class เนาะมันจะต่างกันเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าคนไทยฉลาดกว่าเนาะเพราะว่าอ่าตามที่ข้าพเจ้าเคยฟังเนาะที่มันเป็นอ่าเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะเขาเอิ้นอิหยังเกาะ อันรถไฟไทยกับรถไฟญี่ปุ่นนั่นน่ะความห่างของ ของอ่า เขาเอิ้นอิหยังเกาะลืมละ ที่มันเป็นตีนมันเหยียบหั้นนะทุกคนมันมันจะ รถไฟจะรถไฟไทยจะจะจะแคบก่อนบ่แล้วญี่ปุ่นมันจะกว้างก่อนนะเขาเอิ้นอิหยังวะรางเออรางรางรถไฟอะนะทุกคนเนาะรางรถไฟ
ใหม่ทุกจุดเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่สีภายนอกที่ถูกทาด้วยสีแดงเชอรี่ ตกแต่งด้วยลายคาดสีทอง ด้านหน้าและด้านข้างเนี่ยก็ตกแต่งด้วยโลโก้แล้วก็สัญลักษณ์ของการรถไฟ ภายในตัวรถเนี่ยก็มีการปรับปรุงให้ดูหรูหราและทันสมัย เบาะที่นั่งเนี่ยก็เป็นแบบกำมะหยี่ ผ้าม่านแบบปรับระดับได้ หลอดไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี ส่วนวัตถุดิบหลักที่ใช้ในการตกแต่งภายในนั้นจะใช้ไม้เป็นหลัก โดยใช้ไม้สนซีดาที่มีสีสันสวยงามและ
ทุกคนดอกไฟที่เขาเจ้าใช้นี่มัน น่าจะบ่เจ็บตาเนาะ ข้าพเจ้าคิดว่าเนาะเพราะว่ามันจะมีอ่าเคิ้นมันมีแนวบังอะนะคล้ายกับมีอันบ่อนที่เขาเจ้าเฮ็ดใส่แบบว่ากระเป๋าบ่อิหยังนะอยู่ทางเทิงอะนะทุกคนเนาะ แล้วมันก็จะบังแสงไฟจะเฮ็ดให้แบบว่าเออแบบบ่เจ็บตาหั้นเนาะ เนาะแล้วก็มีแอร์กว้างกว้างขวางทุกคนแต่ว่ามักการดีไซน์อย่างหนึ่งก็คือตั่งนี่มันหมุนได้ตั่วทุกคนนี่นะ โอ้มันหมุนได้นะนี่นะ เนาะตั่งทางข้างนี่ทุกคนแบบสำผู้ใดที่แบบอยากอ่านหนังสือจั่งซี้นะเนาะคักสุดทุกคน ยังแต่ Wi-Fi บ่รู้ว่ามี Wi-Fi บ่ <laughs> คันมี Wi-Fi นี่คือว่าสุดยอดแล้ว
ที่มีสีสันสวยงามแล้วก็มีความทนทานต่อการใช้งาน หน้าต่างเนี่ยจะเพิ่มให้มีขนาดใหญ่ขึ้นพร้อมกับตกแต่งด้วยกรอบสีทอง นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเครื่องฟอกอากาศที่ติดตั้งไว้ในทุกตู้ พร้อมแอร์ที่ได้รับการปรับปรุงระบบใหม่ ปลั๊กไฟที่ถูกเปลี่ยนให้เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ โดยมีการติดตั้งแบบปลั๊กมาตรฐานและ ยู เอส บี พอร์ต เพื่อความสะดวกในการใช้งาน ห้องน้ำเนี่ยก็เปลี่ยนมาใช้ระบบสูญญากาศระบบเดียวกับเครื่องบิน รถไฟโดยสารทั้ง ห้า คันนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะครับ โดยรถคันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นห้องโดยสารแบบกลุ่ม รับรองผู้โดยสารได้ สี่ถึงหก คน คันที่สองถึงคันที่สี่เนี่ยก็จะเป็นห้องโดยสารแบบรวม และคันที่ห้าก็จะเป็นตู้เสบียงให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม โดยจะมีบาร์ที่จัดวางไว้อยู่ตรงกลางตู้รถไฟนะครับ จากข้อมูลเนี่ยทุกคนก็จะเห็นแล้วว่ามันเปลี่ยนไปมากแค่ไหน จากรถไฟเก่าๆก็กลายมาเป็นรถไฟสุดหรูหรา จนทำให้คนญี่ปุ่นที่ได้รู้ข่าวเนี่ยก็ต่างตกตะลึงนะครับ ไม่คิดว่าคนไทยนั้นจะทำได้ดีขนาดนี้นะ พูดตามตรงนะจากที่ไปอ่านคอมเมนต์มาเนี่ยชาวญี่ปุ่นเขาไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเปลี่ยนให้มันดีขนาดนี้นะ เขาคิดว่าน่าจะซ่อมแซมนิดๆหน่อยๆพ่นสีแล้วก็ไปวิ่งได้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะมีความคิดเห็นกันว่าอย่างไร คลิปนี้สนับสนุนโดย Lucky Premium Shop YouTube Premium ของแท้ราคาถูก ใช้เมลตัวเองได้ต่ออายุได้ทุกเดือน ดูแลตลอดอายุการใช้งานสมัครง่ายมีแอดมินคอยให้บริการ พิเศษราคาเพียง ห้าสิบเก้า บาท แค่บอกว่ามาจากช่องซีคอมเมนต์ก็รับวันใช้งานเพิ่ม ห้า วัน สนใจสแกนไลน์หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลย คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นท่านแรกนะครับ รถไฟคิฮะหนึ่งแปดสาม และรถไฟฮามานะสุในอดีตเนี่ย ถึงแม้ว่าไทยนั้นจะได้รับการสนับสนุนจากญี่ปุ่น แต่ฉันนะก็ดีใจนะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยนั้นเขาได้ใช้รถที่ได้รับการจัดส่งมาจากฮอกไกโด แล้วก็ปรับปรุงให้มันทันสมัยและก็สวยงามอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงรถไฟหลายคันที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปีด้วย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติในประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ชอบรับเอารถไฟมือสองจากญี่ปุ่นไปใช้ แต่ประเทศไทยนั้นก็แตกต่างออกไป พวกเขานั้นมีเทคโนโลยีการปรับปรุงที่น่าทึ่งมาก ทำได้ดีมากไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยนะครับ ใช่แล้วแหละ เทคนิคการซ่อมรถไฟโดยละเอียดของคนไทยนั้นก็ยอดเยี่ยมมาก ตอนแรกนะฉันคิดว่าพวกเขาจะเอาไปปรับปรุงแค่นิดหน่อยแล้วก็เอาไปใช้เลย แต่เนี่ยไม่เลย มันกลายเป็นรถไฟสุดหรูไปซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ ชาวญี่ปุ่นก็เลยมาแซวประเทศไทยนะครับ แม้รถไฟสวยและหรูหรามากเลยนะ หวังว่าญี่ปุ่นนะจะขอนำรถไฟขบวนนี้กลับมาที่สถานีซัปโปโรได้ไหม ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ นี่มันมากกว่าที่ฉันจินตนาการเอาไว้ซะอีกนะ ฉันไม่คิดเลยว่าพวกเขาเนี่ยจะตั้งใจทำมากขนาดนี้ ยอดเยี่ยมจริงๆ สำหรับคนญี่ปุ่นนั้นนะรถไฟมันเก่ามากแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้นานแล้วนะ แต่ว่าคนไทยเนี่ยเขาก็เอาไปปรับปรุงให้เหมือนใหม่ได้เลย เจ๋งไปเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับ รถไฟเก่าได้รับการปรับปรุงใหม่อย่างสวยงามแล้วก็ดูดี ฉันหวังว่ารถไฟคันนี้จะคงเป็นที่รักของคนไทยไปนานๆคอมเมนต์ต่อมาก็เห็นด้วยนะครับ ใช่แล้วแหละ ฉันอยากให้มันใช้ไปนานๆ มันเป็นความทรงจำเก่าๆของคนญี่ปุ่น ที่ครั้งหนึ่งก็เคยได้นั่งมัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ วิศวกรไทยเนี่ยก็เก่งมากที่ปรับปรุงรถไฟจากญี่ปุ่น เหมือนได้ย้อนความทรงจำในอดีตเลย คอมเมนต์ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมานะครับ ประเทศไทยเนี่ยเขานำเข้ารถยนต์เครื่องสันดาปภายใน แล้วก็รถไฟรุ่นใหม่จากประเทศจีน แต่ว่าก็ยังนำเข้ารถไฟดีเซล แล้วก็รถไฟรุ่นเก่าที่ใช้แล้วจากญี่ปุ่น เพื่อมาปรับปรุงแล้วก็ใช้งานอีกด้วยนะ ความสามารถทางเทคนิคของงานปรับปรุงนั้นก็อยู่ในระดับที่สูง ฉันเห็นครั้งแรกนะก็ตกใจ เพราะมันสวยมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับว้าว จากรถไฟเก่าๆก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งจริงเหรอเนี่ย ฉันเดาว่าเบาะภายในก็จะเป็นสีแดงและสีทองหรือเปล่า มันน่าจะคล้ายๆกับรถไฟญี่ปุ่นใช่ไหม รถไฟของญี่ปุ่นมาแปลงเป็นรถไฟไทยเนี่ยกำลังมาแรงจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูเหมือนว่ารถไฟนะจะได้รับการตกแต่งใหม่ทั้งหมดจากล่างขึ้นบน แล้วก็เป็นผลงานชิ้นเอกทีเดียว หน้าต่างก็ใหญ่มากจนเหมือนวางไว้อยู่ใต้เฟรมจริงๆ ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นปัญหาอะไรใช่ไหม แต่ฉันนะก็สงสัยนะว่ามันจะแข็งแรงหรือเปล่า แต่ว่าสีสันและการตกแต่งภายในนั้นนะก็ดีมากจริงๆ หลังจากนั้นเนี่ยคนไทยก็ได้มาอธิบายนะครับที่ต้องทำหน้าต่างกว้างนะก็เพราะว่ามันร้อนแล้วก็มีความชื้น ก็เลยต้องทำหน้าต่างเพื่อระบายความร้อนข้างใน รถไฟนะก็มักจะเหม็นจากความชื้นแล้วก็ความร้อน จนเหมือนอยู่ในห้องอบซาวน่า ดังนั้นนะหน้าต่างก็จึงต้องกว้าง ต่อให้ติดตั้งเครื่องปรับอากาศให้มันเย็นแล้วอ่ะก็ยังมีความชื้นอยู่ดี หน้าต่างก็เลยต้องรับแสงแดดให้มากขึ้น เพื่อไล่ความชื้นออกส่วนการเชื่อมต่อนั้นก็จะเป็นระบบหัวต่อพ่วง เพื่อให้ขยับรถไฟในรางรถไฟที่ขับยากได้ เวลาเกิดอุบัติเหตุนั้นก็จะไม่ล้มทั้งขบวน คอมเมนต์ต่อมาเป็นของคนไทยแล้วนะครับ คนไทยนะเก่งมากเรื่องไอเดียแล้วก็รีโนเวทของต่างๆ มีรถไฟแบบเนี้ยมันจะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเยอะๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนข้างบ้านนะเขาบอกว่าไทยเอาเศษเหล็กมาจากญี่ปุ่น ตอนนี้ก็คงจะกรี๊ดอกแตกตายกันไปแล้วแน่ๆ คอมเมนต์สุดท้ายของวันนี้นะครับ การตกแต่งนะก็คือทำใหม่หมดเลย น่าจะเหลือแต่โครงสร้างที่เป็นของเดิมใช่ไหม สีแดงเข้มแบบนี้ก็สวยมาก ออกแบบแล้วก็ตกแต่งภายในก็สมบูรณ์แบบมากสุดยอดไปเลย แล้วก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ความคิดเห็นของวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด
ทุกคนเชื่อว่าเขาก็เบิ่งคลิปจบไปแล้วเนาะซึ่งว่าไปเห็นคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นเนาะก็ใจฟูแทนคนไทยนะทุกคนเนาะฉลาดเนาะฉลาดในการประดิษฐ์แต่งหรือ create เนาะเป็นเขาว่าเพิ่มความเป็นไทยเข้าไปนะทุกคนแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆเนาะในการแก้ไขในการค่อนข้างที่จะใช้งบหลายสมควรนะทุกคนเนาะแล้วก็ซึ่งว่ามีความคลาสสิกเนาะแล้วก็มีความโมเดิร์นเนาะและบวกกับความเป็นไทยเข้าไปนะทุกคนคักหลายนะทุกคนเนาะสองนะทุกคนเนาะข้าพเจ้าคิดว่า คาสิเว้าไปมันก็คือสิแฮงโพดเนาะ <laughs> ถ้าว่าคำว่างามก็งามกว่าต้นแบบเนาะงามกว่า original ก็สิว่าสิเสียเกินไปนะทุกคนเนาะแต่รู้สึกว่าการอ่าอุปกรณ์หรือว่าตั่งหรือว่าเก้าอี้ข้างในอะนะทุกคนรู้สึกว่ามัน modern มันมีความน่าจะนุ่มหลายก่อน soft หลายก่อนนะทุกคนเนาะแล้วก็อีกอย่างเนาะอ่าถ้าข้างนี่สามารถแบบว่ากินกาแฟได้จิบกาแฟได้สามารถเฮ็ดเวียกได้จังซี่นะมันจะเป็นการ create ที่แบบว่าเออคล้ายๆกับแบบว่านั่งชิลแบบชมวิวสองข้างแบบเดินทางแบบบ่ต้องเครียดนะทุกคนเนาะนั่งจิบกาแฟนั่งหลิ้นนั่งอิหยังประมาณนี้ปลั๊กเสียบก็ให้มีแบบซี้นะทุกคนปลั๊กไฟก็มีแบบซี้นะสามารถแบบหมดไฟก็สามารถชาร์จได้แบบซี้นะทุกคนแต่ข้าพเจ้าบ่มั่นใจว่าราคาแต่ละคลาสของรถไฟนี่ราคาเท่าใดทุกคนถ้าทุกคนรู้สามารถคอมเมนต์อยู่หลุมคลิปข้าพเจ้าทุกคนเนาะเพราะว่าอยากรู้คือกันเนาะส่วนว่าเป็นไอเดียที่เก๋และก็สุดยอดหลายนะทุกคนเนาะว้าวเนาะสุดยอดนับถือนับถือเก่งหลายเก่งเก่งอีหลีทุกคน <laughs> เนาะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาอ่านความคิดเห็นเนาะบางส่วนของพี่คนไทยนะทุกคนว่าเพิ่นมีความคิดเห็นแนวใดแล้วความคิดเห็นทำอิฐนะทุกคนเพิ่นบอกว่าสิ่งที่เคลมเอาสิ่งที่เคลมไม่ได้นะฮะคืองานศิลปะนะฮะงานฝีมือคนไทยนี่แหละนะโอ้เขมรชอบเคลมนะทุกคน ความคิดเห็นถัดมาบอกว่าแบบนี้มันเรียกว่าเนรมิตนะไม่ใช่ปรับปรุงจริงทุกคนถ้าปรับปรุงเนี่ยมันต้องแก้ไขนิดนึงอันนี้คือเนรมิตใหม่เลยนะทุกคนสุดยอดเนาะความคิดเห็นถัดมาบอกว่านายช่างและบริษัทไทยเก่งมากๆนะฮะคนไทยสร้างเองสวยกว่าซื้อมือหนึ่งจากประเทศอีกนะฮะจากต่างประเทศอีกนะครับทุกคนความคิดเห็นถัดมาบอกว่าปรับคิดว่าสร้างใหม่ฝีมือมากอ่าฝีมือดีมากเลยนะฮะกลุ่มคนรักรถไฟทั้งไทยและญี่ปุ่นน่าจะกรี๊ดกันคอแตกเลยครับรูปลักษณ์แบบนี้แล้วคนก็ถือว่าสุดยอดหลายซึ่งว่า original เราจะมีอีกลักษณะแบบมีความ unique เป็นของญี่ปุ่นเนาะซึ่งว่าการปรับแก้มาแบบใหม่นะทุกคนบ่ว่าจะเป็นทางด้านในและทางนอกเบิ่งบ่ออกเลยว่าเป็นของ original นะทุกคนเนาะแตกต่างกันหลายนะทุกคนเนาะก็ถือว่าเก่งและก็สุดยอดนะทุกคนเนาะสามารถแบบดีไซน์แล้วก็ออกแบบทั้งข้างในเนาะและข้างนอกและการปรับแก้ส่วนต่างๆของอ่าอะไหล่เนาะที่เป็นของญี่ปุ่นเนาะที่มันบ่ตรงกับของประเทศไทยสินะเนาะสุดยอดทุกคนเก่งหลายเนาะอ่าชื่นชม <laughs> เนาะทุกคนเนาะคลิปเฮาจบเท่านี้ทุกคนถ้าทุกคนมักกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะทุกคนเนาะสบายดีบ๊ายบาย